ไปงานเปิดตัวของ Find X9 Series ของ Oppo มานะครับ ก็ลองเล่นดูกับ Find X9 Pro นั่นเอง เป็นเรือธงรุ่นล่าสุดที่อัปเกรดจาก Find X8 Pro เยอะนะครับ แถมมีของเล่นด้วยอย่างบ้องซูมเนี่ย ก็มากับหน้าจอขนาด 6.78 นิ้วเป็นจอ AMOLED 1.5K นะครับ ขอบเนี่ยบางเฉียบเลยสว่างมากนะครับ และเป็นจอเกรดล่าสุด บอดี้ทนทานดีนะครับ ก็เป็นบอดี้โลหะเหมือนกับ Find X8 Pro เนี่ยแหละ ก็มีพอร์ต USB Type C อะไรต่างๆ ครบ พร้อม Action Button นะครับ ฝาหลังมีให้เลือก 2 สี ก็เป็นฝาหลังกระจกที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ เพราะสีสันเขาก็ไม่ได้เนี่ยฉูดฉาดอะไรมากนะ แต่บอดี้ก็กันน้ำกันฝุ่นนะครับ IP66 68 69 เป็นมาตรฐานล่าสุดเลย และซอฟต์แวร์เขามากับ ColorOS 16 เป็นเวอร์ชันล่าสุดบน Android 16 นั่นเองนะครับ เขาโชว์ในเรื่องของความ smooth ขั้นสูงสุดเลยนะครับ แล้วก็มากับชิป Dimensity 9500 นะครับ เป็นชิปตัวล่าสุด ขาย config เดียวคือ RAM 16 ความจุ 512 นั่นเอง สามารถเพิ่ม RAM ทิปได้อีกนะครับ แต่ 16 จริงๆ ก็เยอะมากแล้วนะสำหรับมือถือ flagship นั่นเองนะครับ ก็การันตีอัปเดตยาวๆ อย่างน้อยเนี่ย 4 ปีอย่างแน่นอนนะ แบตเตอรี่มากับความจุ 7,500 มิลลิแอมป์น่าจะเยอะสุดในบรรดา flagship ตอนนี้แล้วนะครับ ก็มีฟีเจอร์แต่งรูป AI คือข้อดีของ AI จีนเนี่ย คือมันมีให้เลือกใช้งานเยอะมากนะครับ และฉลาดมากด้วยสำหรับ AI Oppo นะครับ ก็น่าลองอยู่นะอันนี้ผมก็ลองถ่ายมานะครับ เป็นภาพ Portrait ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ คือโทนสีโทน skin tone ต่างๆเนี่ยผมว่า Oppo เขาจูนมาดีนะครับ แล้วก็ความละเอียดการตัดผิวตัดผมอะไรต่างๆนะครับ ผมว่าโอเค ตามสไตล์ flagship กล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล 50 ล้านพิกเซล และ 200 ล้านเป็น 3 เลนส์นะครับ จูนโดย Hasselblad เหมือนเดิมนะครับ ก็การใช้งานเนี่ยก็จะเหมือนกับ Oppo ที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละนะครับ UX UI ก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยมากนักนะครับก็จะมีซูม 3 เท่าไปถึง 6 เท่า แล้วก็สามารถทำไฮบริดได้นะครับ วิดีโอถ่ายได้ที่ 4K 120 สูงสุดนะครับ ก็เพียงพอการใช้งานทั่วไปแบบเหลือๆเฟือๆเลยนะครับ แล้วก็มีพวกโปรต่างๆเนี่ยโหมด Portrait ก็ค่อนข้างฉลาดนะครับ เราสามารถปรับพวก Beauty ปรับโทนสี ปรับความเบลอหรือฟิลเตอร์ต่างๆ ได้ตามต้องการเลย แล้วก็มีฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมายนะครับ อย่าง Expand เนี่ยก็เป็นโหมดถ่ายภาพตามอัตราส่วนคล้ายกับ Medium Format นะครับ ก็เป็นลูกเล่นที่ติดเครื่องมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยก็น่าสนใจนะ รองรับการเชื่อมต่อกับ iPhone Mac OS นะครับ แบบใช้งานร่วมกันได้นะครับ ก็ผมว่าดีนะครับสำหรับใครที่พกแบบ 2 เครื่องนะ ก็มีประมาณนี้นะครับฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยก็มี eSIM ด้วยอันนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับสำหรับการใช้งานยุคนี้ แล้วก็มีการตั้งค่าพวกการแสดงผลต่างๆ มีครบนะครับ AI เนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยรอบนี้นะครับ เท่าที่เขา present มาให้ดูนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับกับ Oppo Find X9 Pro ซึ่งอันนี้ผมก็ลองเล่นในงานแหละอาจจะเล่นอะไรได้ไม่เยอะนะครับ รอบนี้เขามากับเลนส์เสริม Teleconverter นะครับก็ทำให้คุณถ่าย Optical ได้ถึง 10 เท่าเนี่ยคือมันเหมาะกับสายคอนเสิร์ตมากๆ เพราะสตาร์ทมาก็ 10 เท่า แล้วไม่รวมระยะไฮบริดด้วยนะครับ ซึ่งการใช้งานก็จะใช้งานร่วมกับเคส แล้วก็สวมตัวเลนส์เข้าไปนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวกระบอกเลนส์เนี่ยก็ถือว่าทนทานนะครับ มันเป็นโลหะหมดเลย แล้วก็เหมาะกับการใช้งานแบบถ่ายคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวเครื่องอยู่ที่ 2,999 บาทนะครับก็เป็นราคาปกติซึ่งยังไม่รวมโปรโมชั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็มีของแถมตามนี้พร้อมประกันศูนย์ไทย 2 ปี มาต่อกับ Find X9 เลยแล้วกันนะครับก็เป็นน้องเล็กในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็เป็นเจ้าของได้ไม่ยากนะครับหน้าจอต้องบอกว่าเล็กลงนิดเดียวนะครับ 6.57 นิ้วนะครับก็เป็นจอ AMOLED 1.5K เกรดเดียวกันฝาหลังก็จะคล้ายคลึงกับ Find X9 Pro นะครับแต่ตัวนี้กล้องมันจะถูก nerf ลงมานะครับจาก tele 200 ก็เหลือ 50 ล้าน แต่เป็น 50 ล้านที่โอเคนะครับแล้วก็มี ปุ่มลัดด้านข้าง ซึ่งสามารถปรับตั้งค่าได้โอ้ UX นี่พี่เอามาจาก iOS มาหมดเลยเนี่ย โคตรแรงบันดาลใจ มากับชิป Dimensity 9500 เหมือนกับรุ่น Pro นะครับ แต่มี 2 config คือ 12256 กับ 16512 เลือกได้ตามความต้องการนะครับ กล้องหลัก UX UI เหมือนกันทุกอย่างนะครับ การใช้งานก็แทบจะเหมือนกัน จะต่างกันแค่ระยะซูมหลักๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็อย่างที่บอกคือเขา nerf เลนส์ตัว Periscope ลงนะครับ แต่ใช้งานได้โอเคเหมือนกันทุกอย่างเลย รับประกันศูนย์ไทย 2 ปีนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 29,999 บาท ก็มีโปรโมชั่นอะไรต่างๆ ตามนี้ ลองไปเล่นหน้าร้านดูได้เลย